สวัสดีครับ พบกับช่อง Ble Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูต้นองุ่นนะครับ ที่เราเพาะไว้หนึ่งสัปดาห์นะครับนะครับ ว่าตอนนี้มันเริ่มมีการแตกยอดของพันธุ์ดีหรือยังนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับนะครับ ชุดนี้ก็เป็นองุ่นพันธุ์ไว้มะละกานะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้ยอดพันธุ์ดีของเราเริ่มแตกมาแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราต้องคอยเด็ดยอดที่เป็นเด็ดยอดของตอปลาออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันไปไปแย่งอาหารนะครับนะเหมือนอย่างนี้เราก็ต้องเด็ดเด็ดออกนะครับนะครับอันอันนี้ก็เด็ดออกนะครับเราจะไว้เฉพาะยอดพันธุ์ดีนะครับ ยอดอื่นให้เด็ดออกไปเลยนะครับนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปให้มันครบทุกต้นนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้ยอดกิ่งองุ่นของเราแตกเร็วขึ้นนะครับนะครับ นี่ก็เริ่มแตกแล้วนะครับ เราก็เด็ดอันนี้ก็ยอดพันธุ์ดีเริ่มแตกแล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ยอดพันธุ์ดีแตกยอดออกมาเยอะแล้วนะครับ งามมากเลยนะครับ อันนี้เราก็ต้องเด็ดออกนะครับนะครับ หลายๆท่านนะครับ มีการสอบถามมาว่าสำหรับยอดที่เกิดจากตอป่าต้องเด็ดทิ้งไหมนะครับคำตอบก็คือต้องเด็ดทิ้งนะครับ ไว้เฉพาะยอดพันธุ์ดีเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็มาจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ